อาจารย์ครับ ผมเพิ่งเข้าใจอยู่นี่เองครับว่า ยังมีอะไรตั้งหลายอย่างในชีวิต ที่เราไม่เคยรู้จักมันเลย มีอะไรให้เราเรียนรู้อีกตั้งมากมาย
เรียนรู้ต่อไปเถอะวายุ ชีวิต ก็มีไว้ให้เราเรียนรู้ไม่ใช่เหรอ
ครับ
ค่ะคุณหมอ ภาพในฝันมันชัดมากเลยค่ะ so clear so real จริงซิ่งกว่าจริงอีกนะคะคุณหมอคะเรากับดิฉันหลุดเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆเลยค่ะ แหมคุณหมอค่ะถ้ามันเป็นภาพเหตุการณ์ในปัจจุบันก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะที่ดิฉันอาจจะมโนไปเอง แต่นี่มันเป็นภาพพระราชฐานชั้นในราชสำนักกรุงศรีอยุธยาตอนปลายชัดๆเลยนะคะคุณหมอค่ะ อะไรนะคะ อ๋อก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้ที่ดิฉันอาจจะเอาวิชาที่สอนไป mix กับความฝันจนเป็นตุเป็นตะก็ ดิฉันงงเป็นประสาทไปแล้วนะคะ เพราะอีไตพี่มาน่ะหายตัวไปสองวัน บ้านช่องก็ไม่กลับไม่รู้ไปมุดหัวอยู่ที่ไหน ยาเหรอคะ ยังมีอยู่ค่ะ แต่ถ้าคุณหมอจะกรุณาให้ messenger มาส่งก็ นะคะ ฉันขอตุนไว้เลยค่ะ เผื่อหมดไม่รู้ตัวนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะคุณหมอ
ผมรู้สึกเหมือนกับว่า ผมเคยเห็น พระมหามงกุฎองค์นี้ แต่จำไม่ได้ว่าเห็นที่ไหนอะ